ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาในยานอวกาศที่กำลังโคจรเหนือดาวอังคาร มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงพื้นผิวสีแดงสุดลูกหูลูกตา ท้องฟ้าสีส้มหม่น ไม่มีตลาดสด ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีการสั่งเดลิเวอรี่ แล้วจะกินอะไร ในภารกิจสำรวจอวกาศระยะยาว อาหารแห้งและบรรจุกระป๋องอาจพอช่วยให้รอดได้ แต่ถ้าต้องอยู่หลายเดือนหรือหลายปี ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องการพลังงาน หัวใจก็ต้องการความสดชื่นจากอาหารสดด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งในภารกิจที่ล้ำที่สุดของ NASA การปลูกผักในอวกาศ ไม่ใช่ในโรงเรือนบนโลก แต่ในสภาวะไร้น้ำหนักกลางห้วงจักรวาล โครงการนี้มีชื่อว่า Veggie และการทดลองรอบล่าสุดคือ Veg03 ที่กำลังพิสูจน์ว่าการปลูกผักในอวกาศไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง ถ้าทุกอย่างสำเร็จ นี่อาจเป็นก้าวแรกสู่ฟาร์มบนดาวอังคาร ที่จะเลี้ยงมนุษย์ยุคใหม่ในอวกาศได้จริง วันนี้จะพาไปดูว่า NASA ทำอย่างไรให้ผักงอกงามท่ามกลางความเวิ้งว้าง และมันจะเปลี่ยนอนาคตของการสำรวจจักรวาลไปตลอดกาล
ในทุกภารกิจอวกาศ อาหารทุกชิ้นต้องถูกส่งขึ้นมาจากโลก 1 กิโลกรัมของเสบียง อาจต้องแลกด้วยค่าขนส่งหลายหมื่นดอลลาร์ และต้องวางแผนล่วงหน้าหลายเดือน ทุกเมนูบนสถานีอวกาศจึงถูกบรรจุสุญญากาศ แช่แข็งหรือทำให้แห้ง เพื่อเก็บได้นานที่สุด ฟังดูอาจพอใช้ได้สำหรับการเดินทางไม่กี่เดือน แต่ถ้าเป็นภารกิจไปดาวอังคารที่ใช้เวลาไปกลับมากกว่า 2 ปี อาหารที่ส่งจากโลกจะเสื่อมคุณภาพ รสชาติและคุณค่าทางโภชนาการก็จะลดลงทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้น ความรู้สึกของการได้กินผักสดกรอบๆ หรือผลไม้ฉ่ำๆนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ในอวกาศแบบเดิม แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่ยังเกี่ยวกับสุขภาพจิตของลูกเรือ ลองคิดดู ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่โลหะ เสียงเครื่องจักร และท้องฟ้าสีดำสนิท การได้ปลูกและดูแลพืชสีเขียว อาจเป็นเหมือนหน้าต่างเล็กๆ ที่เชื่อมกลับมาสู่โลก มันช่วยลดความเครียดทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ NASA ต้องพัฒนาเทคโนโลยีปลูกผักในอวกาศ และนั่นก็พาเราไปสู่ระบบที่เปลี่ยนวิธีคิดการเกษตรไปตลอดกาล Veggie ต่อไปเราจะพาไปดูว่าระบบนี้ทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นหัวใจของภารกิจ Veg03
ระบบนี้มีชื่อเต็มว่า Vegetable Production System หรือ Veggie จากภายนอกมันดูเหมือนตู้สีเงินธรรมดาธรรมดา ขนาดพอๆกับตู้เก็บของในครัว แต่เมื่อเปิดออกมา คุณจะเจอโลกใบเล็กที่เต็มไปด้วยแสงสีแดง น้ำเงิน และเขียว จากไฟ LED ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเลียนแบบดวงอาทิตย์สำหรับพืชในอวกาศ
ภายในตู้มี seed pillows หรือหมอนปลูกที่บรรจุเมล็ดพันธุ์ ดินเซรามิก และปุ๋ยครบชุด น้ำจะถูกส่งผ่านเส้นใยดูดซึมแบบพิเศษทำให้รากพืชได้รับความชื้นสม่ำเสมอ แม้ในสภาพไร้น้ำหนัก อากาศและอุณหภูมิรอบๆ จะถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อมของสถานีอวกาศทำให้พืชได้รับเงื่อนไขที่ใกล้เคียงกับบนโลกที่สุด สิ่งที่น่าทึ่งคือ Veggie ออกแบบให้ประหยัดพลังงานมาก ใช้ไฟเพียง 70-90 วัตต์ และน้ำหนักเบาพอที่จะติดตั้งได้ง่ายใน ISS มันไม่ใช่แค่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรือนกระจกแห่งอวกาศที่จะสอนเราว่าการปลูกอาหารในที่ที่ไม่มีดิน ไม่มีฝน และไม่มีแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นไปได้ และเมื่อระบบพร้อมแล้ว NASA ก็ใช้มันในภารกิจที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง Veg03 ต่อไปเราจะพาไปเจาะลึกว่า Veg03 ปลูกอะไรบ้าง และทำไมการทดลองนี้ถึงอาจเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เอาตัวรอดนอกโลกไปตลอดกาล
หลังจาก Veggie พิสูจน์แล้วว่าปลูกผักในอวกาศได้จริง NASA ก็เปิดภารกิจต่อไปที่ใหญ่กว่าเดิม นั่นคือ Veg03 มันไม่ใช่การปลูกเพื่อทดสอบครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการปลูกแบบหลายรอบ เพื่อดูว่าพืชสามารถเติบโตและให้ผลผลิตซ้ำๆในสภาพไร้น้ำหนักได้หรือไม่ แต่ละรอบของ Veg03 ถูกตั้งชื่อด้วยรหัส A B C ไปจนถึง M N O ผักที่ใช้ปลูกก็หลากหลายขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ผักกาดหอม Outrageous ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ให้ลูกเรือกินสดครั้งแรก ไปจนถึงผักกาดขาวโตเกียวเบคาน่า ผักมัสตาร์ด ผักเคล และผักชอย ล่าสุดในรอบ Veg03 MNO NASA เลือกสายพันธุ์ที่ทั้งมีรสชาติแปลกใหม่ และคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น Wasabi Mustard Greens Red Russian Kale และ Dragoon Lettuce ลูกเรือจะเก็บบางส่วนมาชิมสดทันที ส่วนที่เหลือจะถูกแช่แข็งและส่งกลับโลก เพื่อวิเคราะห์สารอาหารและตรวจสอบความปลอดภัย ความพิเศษของ Veg03 คือมันไม่เพียงตอบคำถามว่าปลูกได้ไหม แต่ยังตอบว่าจะปลูกยังไงให้ได้ผลดีที่สุด เทคนิคใหม่ๆ ถูกนำมาทดลอง ทั้งการปลูกแบบ cut and come again ที่ตัดแล้วงอกซ้ำ และการใช้ seed film เพื่อควบคุมการงอกของเมล็ด และเมื่อผลผลิตแรกถูกเก็บเกี่ยว ก็ถึงเวลาของช่วงที่หลายคนรอคอย โมเมนต์ที่นักบินอวกาศได้ชิมผักสดกลางอวกาศเป็นครั้งแรก
วันที่รอคอยก็มาถึง นักบินอวกาศรวมตัวกันรอบโต๊ะเล็กๆ บนสถานีอวกาศนานาชาติ ตรงหน้าพวกเขามีจานใส่ใบผักกาดหอมสีเขียวสด ที่เพิ่งเด็ดออกมาจากระบบ Veggie เมื่อไม่กี่นาทีก่อน ไม่มีใครเคยทำสิ่งนี้มาก่อน กินผักที่ปลูกและเติบโตในสภาวะไร้น้ำหนัก ก่อนเริ่มชิม พวกเขาต้องใช้กระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ทุกใบถูกเช็ดด้วยผ้าเช็ดฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันจุลชีพที่อาจเป็นอันตราย แล้วในที่สุดคำว่า ลองชิมได้ก็ดังขึ้นในวิทยุภายในยาน ทุกคนคีบใบผักขึ้นมาพร้อมกัน เสียงกรอบแรกที่ดังขึ้นในห้องเงียบๆบนวงโคจร กลายเป็นสัญญาณว่ามนุษย์ได้ก้าวสู่ยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศ รสชาติอาจไม่ต่างจากผักบนโลก แต่สำหรับพวกเขา นี่คือรสชาติแห่งความสำเร็จและความหวัง การได้กินผักสดไม่ใช่แค่เติมพลังงานให้ร่างกาย แต่ยังเติมกำลังใจให้หัวใจของคนที่อยู่ห่างจากบ้านหลายร้อยกิโลเมตร และแม้จะเป็นเพียงจานผักเล็กๆ แต่มันได้จุดประกายคำถามใหม่ว่า ถ้าปลูกผักได้แล้ว ในอนาคตเราจะปลูกอะไรต่อไปบนอวกาศ ต่อไปเรามาดูกันว่าการปลูกพืชในอวกาศต้องเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง และ NASA จัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร การปลูกผักในอวกาศไม่ได้มีแค่ภาพสวยๆ ของใบเขียวงาม เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องแข่งกับเวลา และสภาพแวดล้อมสุดโหด หนึ่งในปัญหาใหญ่คือน้ำ บนโลกน้ำไหลลงสู่รากเพราะแรงโน้มถ่วง แต่ในอวกาศน้ำลอยได้ทำให้รากบางส่วนแห้งสนิท ในขณะที่บางส่วนจมน้ำจนรากเน่า NASA ต้องคิดระบบส่งน้ำแบบ wicking ให้ความชื้นกระจายอย่างสมดุลตลอดเวลา อีกอุปสรรคคือเชื้อราและจุลชีพ ในพื้นที่ปิดและมีความชื้นสูง เหล่าผู้รุกรานจิ๋วเหล่านี้สามารถแพร่กระจายรวดเร็วพอๆกับไฟป่า เพียงคราบขาวเล็กๆ บนใบก็อาจทำให้ต้องยุติการปลูกทั้งรอบ และยังมีการควบคุมแสงและอุณหภูมิ แม้จะมีไฟ LED คอยให้แสง แต่การตั้งค่าที่ผิดเพียงเล็กน้อย อาจทำให้พืชเติบโตช้าหรือไม่ออกใบเลย ทุกครั้งที่แก้ปัญหาได้ NASA จะบันทึกข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนารุ่นต่อไป และนั่นทำให้พวกเขากล้าเสี่ยงทดลองเทคนิคใหม่ๆ ที่อาจพลิกเกมการเกษตรอวกาศ ต่อไปมาดูกันว่านวัตกรรมและเทคนิคเหล่านี้มีอะไรบ้าง และมันจะทำให้ฟาร์มอวกาศก้าวไปอีกขั้นได้อย่างไร เมื่อผ่านบทเรียนจากความท้าทาย NASA ก็เริ่มนำเทคนิคใหม่ๆ มาทดลองใน Veg03 หนึ่งในนั้นคือวิธี Cut and Come Again แทนที่จะเก็บเกี่ยวครั้งเดียวแล้วจบ นักบินอวกาศจะตัดใบส่วนที่โตเต็มที่ออกไปกิน แล้วปล่อยให้ต้นเดิมงอกใบใหม่ขึ้นมา วิธีนี้ช่วยยืดอายุการปลูก ลดของเสีย และทำให้ลูกเรือได้กินผักสดต่อเนื่องหลายสัปดาห์ อีกนวัตกรรมคือ Seed Film แผ่นฟิล์มบางที่ฝังเมล็ดและปุ๋ยไว้ในจุดที่แม่นยำ เมื่อติดตั้งในหมอนปลูก ระบบจะควบคุมการงอกและการกระจายรากได้ดีกว่าเดิม ลดความเสี่ยงที่รากจะแย่งน้ำหรือพันกันยุ่ง นอกจากนี้ยังมีการปรับสเปกตรัมแสง LED ให้เหมาะกับแต่ละชนิดพืช บางพืชชอบแสงแดงเพื่อเร่งการออกดอก บางพืชต้องการแสงน้ำเงินเพื่อให้ใบเขียวสด การปรับค่าเหล่านี้สามารถทำได้จากศูนย์ควบคุมบนโลก แม้ยานจะอยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร เทคนิคเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการวางรากฐานให้ฟาร์มอวกาศในอนาคตทำงานได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ต่อไปเราจะมองไปข้างหน้าว่าการปลูกผักในอวกาศวันนี้กำลังปูทางให้มนุษย์ตั้งรกรากบนดาวอังคารได้อย่างไร ภาพที่นักบินอวกาศกำลังเก็บผักบน ISS วันนี้ อาจเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า ฟาร์มอวกาศอาจไม่ได้มีแค่ตู้ปลูกขนาดเล็ก แต่จะกลายเป็นเรือนกระจกขนาดใหญ่บนฐานดวงจันทร์ หรือโดมชีวนิเวศบนดาวอังคาร ที่นั่นมนุษย์จะปลูกพืชหลายชนิด ทั้งผัก ผลไม้ ธัญพืช และพืชสมุนไพร เพื่อสร้างระบบอาหารที่เลี้ยงตัวเองได้100%โดยไม่ต้องรอเสบียงจากโลก ทุกหยดน้ำจะถูกรีไซเคิล ทุกใบไม้จะถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เทคโนโลยีที่พัฒนาจาก Veggie จะถูกต่อยอด มีระบบ AI คอยวิเคราะห์การเติบโตของพืชแบบเรียลไทม์ ปรับแสง ปรับน้ำ ปรับสารอาหารให้เหมาะสมที่สุด และเมื่อรวมเข้ากับการพิมพ์สามมิติสำหรับสร้างโครงสร้างปลูกพืชในอวกาศ ฟาร์มเหล่านี้ก็จะตั้งขึ้นได้แทบทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ดาวอังคาร หรือแม้แต่ในยานขนส่งข้ามดวงดาว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการกินให้อิ่ม แต่มันคือหัวใจของการตั้งรกรากนอกโลก และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญว่า เทคโนโลยีเหล่านี้จะส่งผลต่อโลกบ้านเราอย่างไรบ้าง ต่อไปมาดูกันว่าฟาร์มอวกาศจะช่วยเปลี่ยนอนาคตการเกษตรบนโลกได้อย่างไร
แม้ฟาร์มอวกาศจะถูกออกแบบเพื่อภารกิจนอกโลก แต่เทคโนโลยีเหล่านี้สามารถนำกลับมาช่วยแก้ปัญหาบนโลกได้จริง ระบบไฟ LED ประหยัดพลังงานที่ใช้ปลูกผักบน ISS สามารถนำมาพัฒนาให้เกษตรในเมืองใช้ปลูกพืชในร่มได้ตลอดปี ไม่ต้องง้อแสงแดด ไม่ต้องเสี่ยงกับสภาพอากาศสุดขั้ว เทคนิคหมอนปลูกและการใช้น้ำแบบ Wicking System สามารถลดการใช้น้ำได้มหาศาล เหมาะกับพื้นที่แห้งแล้งที่น้ำมีค่ามากกว่าทอง และการรีไซเคิลน้ำเสียจากฟาร์มอวกาศ อาจกลายเป็นหัวใจของระบบเกษตรหมุนเวียนในเมืองใหญ่ นอกจากนี้การควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างแม่นยำ ยังทำให้เราปลูกพืชได้แม้ในพื้นที่ที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จากยอดตึกสูงกลางมหานคร ไปจนถึงชุมชนที่ขาดแคลนอาหารในเขตทุรกันดาร ฟาร์มอวกาศจึงไม่ใช่แค่เรื่องของนักบินอวกาศ แต่มันอาจเป็นคำตอบของความมั่นคงทางอาหารในอนาคตของมนุษยชาติทั้งโลก
และก่อนจะจบบทนี้ก็ยังเหลืออีกคำถามที่อยากโยนให้ทุกคนคิด ถ้าวันหนึ่งต้องย้ายไปอยู่บนดาวอังคารจริง ๆ คุณอยากปลูกอะไรเป็นอย่างแรก
วันนี้เราได้เดินทางจากจุดเริ่มต้นของความคิดง่าย ๆ จะปลูกผักในอวกาศได้หรือไม่ ไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำยุคที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เราเห็นนักบินอวกาศชิมผักสดกลางวงโคจร ได้รู้ปัญหาและวิธีแก้ ได้เห็นเทคนิคใหม่ๆ ที่กำลังปูทางไปสู่ฟาร์มบนดาวอังคาร แต่นี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเดินทางเท่านั้น เพราะวันหนึ่ง ฟาร์มเหล่านี้อาจไม่ได้อยู่แค่บนสถานีอวกาศ แต่จะกระจายไปทั่วระบบสุริยะ และมนุษย์รุ่นใหม่อาจไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่ได้กินสลัดซึ่งปลูกบนดาวเคราะห์ห่างออกไปหลายสิบล้านกิโลเมตร คำถามคือ ถ้าคุณคือหนึ่งในผู้บุกเบิกที่ต้องใช้ชีวิตบนดาวอังคาร 3 ปีเต็ม คุณอยากให้มีผักหรือผลไม้อะไรในฟาร์มอวกาศเป็นอันดับแรก เพราะคำตอบของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ภารกิจครั้งต่อไปของมนุษยชาติ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วมาลุ้นกันว่า ในอนาคต ผักจานแรกของมนุษย์บนดาวอังคาร จะตรงกับที่คุณคิดไว้หรือเปล่า